สรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 4 มีนาคม เรามาดูข่าวเช้า chelsea เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ กองเต้หวังสานต่อความสำเร็จกับทางสิงห์อยู่นะ โดยทางเอ็นโกโรกองเต้กองกลางจอมขยันของ chelsea เปิดใจถึงอนาคตว่าต้องการจะประสบความสำเร็จกับทางทัพสิงห์บลูต่อไปอีกเรื่อยๆนะ โดยกองเต้นั้นย้ายจากทางเลสเตอร์มาร่วมทีม chelsea ในปี 2016 ก่อนจะคว้าแชมป์ได้หลายรายการไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ FA คัพแชมป์ยูโรปาลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ซูเปอร์คัพและก็แชมป์สโมสรโลก ซึ่งกองกลางที่กำลังจะอายุครบ 31 ปีเดือนนี้ได้กล่าวมาว่านับตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่ผมมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมหลายฤดูกาลร่วมกับทางทีมผู้จัดการทีมและก็แฟนบอลผมหวังว่าเรานั้นจะสามารถสานต่อสิ่งนี้ต่อไปได้อีกนะซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ต่อไปนั่นคือสิ่งที่แนวทางของผมมองไว้ในอนาคต ทางนี้กองเต้ที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางเลสเตอร์ซิตี้อย่างทางปาฏิหาริย์ในปี 2016 เหลือสัญญาณทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ในครั้งนี้เท่านั้นเองครับ บันทึกไว้ในความทรงจำ 11 แข้ง chelsea ชุดแรกของอับราโมวิช โดย 17 สิงหาคมปี 2003 คือวันที่ chelsea ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในยุคของโรมันอับราโมวิช ซึ่งนับจากนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาทั้งนักเตะหน้าใหม่และผู้จัดการทีมคนใหม่ มากหน้าหลายตาที่เดินเข้าสู่อาณาจักรสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะกันนี้โทฟี่หลากหลายก็ถูกนำมาประดับตู้โชว์ของสโมสรทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 6 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย แชมเปี้ยนลีก 2 สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพสโมสรโลก และก็ยูโรปาลีกอีก 2 สมัย ซึ่งไม่มีทีมในอังกฤษรายไหนประสบความสำเร็จเท่าสิงห์บลูตั้งแต่มหาเศรษฐีชาวเมืองหมีขาวเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแถมเป็นเรื่องที่น่าบังเอิญสิ้นดีนะฮะที่ทางเสี่ยหมีจะเข้ามาบริหารสโมสร chelsea ลงเล่นนัดสุดท้ายของซีซั่น 2002 ในการเปิดบ้านสยบ Liverpool ไป 2-1 คว้าอันดับ 4 ตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้หงแดงรั้งอันดับ 5 ลงเล่นถ้วยยูโรปาลีกและจากนั้นนัดเปิดซีซั่น 2003 chelsea ก็จะเอกับทาง Liverpool ทันควันแถมบุกไปย่ำแค้นที่แอนฟิลด์ด้วยสกอร์ 2-1 ในเกมแรกของอับราโมวิชและนี่คือ 11 ขุนพล chelsea ชุดแรกภายใต้การ control ของมหาเศรษฐีคนดังซึ่งจำใจประกาศขายทีมแล้วที่เกิดปัญหากันระหว่างสู้รบระหว่างรัสเซียกับทางยูเครน โดยการนี้ก็จะมีคาโร คูดิชินี โดยผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนนั้นอยู่กับทาง chelsea เมื่อ 3 ปีก่อนที่ทางอับราโมวิชจะซื้อสโมสรและแม้จะรั้งตำแหน่งมือหนึ่งแต่เขาก็สวมเสื้อหมายเลข 23 ครั้งนั้นก็ดีในสั้นต่อมาเสียตำแหน่งให้กับทางปีเตอร์เช็คแต่ก็ยังรับใช้สโมสรจนถึงปี 2009 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมสเปอร์และกลับสู่ทีมสิงห์บลูอีกครั้งฐานะทูตของสโมสรและก็เป็นผู้ช่วยของอันโตนิโอคอนเต้ในปี 2016 ภายใต้บทบาทตัวกลางลดความตึงเครียดระหว่างผู้จัดการทีมกับทางบอร์ดบริหาร แม้คอนเต้จะโดนปลดคูดิชินี่คนนี้ก็ยังสวมบทบาทต่อไปในยุคของมาริซิโอ ซารีจนกระทั่งแฟรงค์แลมพาร์ดได้รับการแต่งตั้งโดยปัจจุบันทำหน้าที่เป็นโค้ชเทคนิคยืมนักเตะของทางสิงห์บลูในครั้งนั้น ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นเกรนจอห์นสัน ย้ายมาจากทางเวสต์แฮมในราคา 6 ล้านปอนด์เป็นการเซ็นสัญญารายแรกของเศรษฐีชาวหมีขาวซึ่งอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษไม่อาจจะสร้างชื่อกับทางทีมแซมฟอร์ดบริดจ์ได้และก็ถูกปล่อยให้กับทางพอร์นมัธยืมตัวในลีกอีก 2 ปีต่อมาก่อนจะเซ็นสัญญากับทางปอมเปอย่างถาวรจากนั้นอีก 14 ปีนับจากเกมประเดิมสนามกับทาง chelsea ดาวเตะผิวสีถูกลือกับทางบาร์เซโลนาช่วงที่ค้าแข่งกับทางสโต๊กแต่แน่นอนว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆและที่สุดแล้ว GJ ก็บริท้ายในช่วงเดือนมกราคมปี 2019 หลังถูกช่างปั้นหม้อซึ่งตกชั้นปล่อยตัวช่วงท้ายของซีซั่น 2017 หลังแขวนเกียร์ไปได้เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทลงทุนขึ้นมาและปรากฏตัวเป็น commentator ของ Being Sport Talk Sport และก็ Sky Sport เป็นครั้งเป็นคราวนะ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นจอห์นเทอร์รี่นับเป็นคนสุดท้ายที่เล่นให้กับทางสโมสรในยุคของอับราโมวิชและก็อำลา chelsea ไปค้าแข่งกับทางแอสตันวิลล่าหลังจบซีซั่น 2016 ถึง 2017 โดยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัยในเวลา 19 ปีกับทางสิงห์บลูและไม่อาจพาสิงห์ผงาดเลื่อนชั้นฐานะนักเตะโดยแพ้เกมเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศต่อทางฟูแล่มในปี 2018 แต่กลับสู่สโมสรมารับบทบาทมือขวาของดีนสมิธกระทั่งจบซีซั่น 2020 อดีตกองหลังในวัย 11 ปีก็บอกลาถิ่นวิลล่าพาร์คและเมื่อไม่นานมานี้เขากลับเข้าสู่ chelsea มารับตำแหน่งที่ปรึกษาโค้ชอะคาเดมี่ ต่อมามาเซล เดอไซยี่ งานนี้ยิงประตูได้ในเกมล้ม Liverpool นัดปิดซีซั่นก่อนหน้านี้และก็ลงเล่นใน chelsea เป็นปีสุดท้ายในซีซั่น 2003 ซึ่งปัจจุบันอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอุทิศเวลาให้กับงานการกุศลหลังได้ตำแหน่งแชมป์โลกปี 1998 ซึ่งผลงานด้านการกุศลผมทำงานด้านสื่อด้วยและผมมีชีวิตที่เรียบง่ายกว่าตอนที่เป็นนักฟุตบอล ต่อมาเวนบริดจ์ ย้ายมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันในราคา 7 ล้านปอนด์มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับทาง chelsea ในซีซั่นนั้นกับการยิงประตูที่ไฮเบอรี่เขี่ยอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายตกรอบ 8 ทีมถ้วยแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ดีไม่เคยเป็นที่โปรดปรานของโชเซ่ มูรินโญ่และก็ย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้แต่อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเคยเผยว่าไม่รู้สึกว่าตนเองนั้นมีคุณภาพมากพอจะทำให้บริเวณสีฟ้าจ่ายเพื่อจะเข้ามามากมายขนาดนั้นโดยบริไทยในปี 2014 หลังค้าแข่งกับทางเรดดิ้งและจากนั้นก็ปรากฏตัวในรายการทีวีและเข้าแข่งโป๊กเกอร์เป็นประจำ ต่อมาก็จะเป็นยัสเปอร์ ครุนชา โดยซัดประตูชัยคว่ำ Liverpool นัดสุดท้ายของซีซั่นก่อน แถมแอสซิสต์ประตูได้ในนัดเปิดซีซั่นที่แอนฟิลด์กันอีกด้วยโดยดาวเตะเด่นคนนี้ย้ายไปร่วมทีมเบอร์มิงแฮม แอตเลติโกมาดริด และก็สตุตการ์ดช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนปักหลักกับทาง FC โคเปนเฮเกนและก็บริท้ายในปี 2011 แต่จากนั้นอีก 5 ปีก็กลับมาเล่นกับทาง FC กราสรูททีมระดับดิวิชั่นแจ็คของเดนมาร์กซึ่งก่อตั้งในปี 2015 เพื่อให้อดีตพ่อค้าแข้งระดับอาชีพที่คิดถึงการลงสนามได้ลงบู๊ในครั้งนี้ ต่อมาเชเรมี่ โดยการย้ายมาของมูรินโญ่นั้นทำให้นักเตะหลายคนหลายรายนั้นกระเด็นออกจากทาง chelsea แต่กุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้เก็บดาวเตะแคเมรูนเอาไว้ 2-3 ปีอีกด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่มีความสำคัญจนกระทั่งปี 2007 เขาก็ย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิลโดยงานนี้ก็อำลาสังเวียนแข่งกับทางทีม AEL ในลีกกรีซปี 2011 โดยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสมาพันธ์นักเตะแคเมรูนสหภาพนักเตะแอฟริกัน และก็ฟิฟโปแอฟริกัน โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยต้องการพัฒนาฟุตบอลในแอฟริกา ผู้คนรักฟุตบอลนะ และมันทำให้ผมสงสัยว่าทำไมนักการเมืองของเรานั้นไม่เห็นความสำคัญในครั้งนี้ ฟุตบอลทำให้ผมมีวันนี้ เชเรมี่ได้เอ่ยปากเอาไว้ในช่วงปี 2021 ที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็นฮวนเซบาสเตียนเวรอน โดยงานนี้ทั้งแมนยูและก็ chelsea ไม่เคยได้เห็นฟอร์มสุดยอดของเวรอนอย่างต่อเนื่องเลย แต่เขาพังประตู Liverpool ได้ในเกมเปิดซีซั่นที่แอนฟิลด์และทันทีที่มูรินโญ่ย้ายมากองกลางชาวเจนไตก็ถูกปล่อยไปให้กับทางอินเตอร์มิลานยืมตัวทันที ซึ่งอย่างนี้ก็หวนกลับมาค้าแข้งช่วงสั้นๆหลังบริท้ายไปแล้ว โดยลงเล่นให้กับทางแอสตูเดนเต้เป็นรอบที่ 5 ในวัย 12 ปี เมื่อปี 2016 โดยปัจจุบันรับบทเป็นประธานสโมสรแห่งนี้ ต่อมาก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นแกนนำของทีมเช่นเดียวกับทางเทอร์รี่ที่นำความสำเร็จมามอบให้กับทางอับราโมวิชก่อนที่กองกลางดาวซันโวจะย้ายออกไปในปี 2014 หลังจาก retire ในปี 2017 แลมพาร์ดก็รับงานเป็น commentator ทางทีวีก่อนได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมดาร์บี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 คุมทีมแกะเขาเหล็ก 1 ปี แล้วก็กลับสู่แซมฟอร์ดบริดจ์มาเป็นนายใหญ่สิงห์บลูต่อจากทางซารีนะ ซึ่งในซีซั่นแรกกับสโมสร เขาพาทีมคว้าอันดับไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้เลย และเข้าชิงชนะเลิศถ้วย FA คัพแต่ก็โดนปลดในช่วงเดือนมกราคม โดยมีทางโทมัสทูเคิลย้ายมาเสียบแทน พร้อมทั้งพาทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 2 ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคม ต่อมาก็จะเป็นแดเมียนครับ เป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในช่วงซัมเมอร์แรกของอับราโมวิช โดยย้ายมาจากทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์ รับใช้มูรินโญ่ต่อได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนจะย้ายไปค้าแข้งกับทางนิวคาสเซิลและก็ตามมาด้วยฟูแลม เขาคนนี้ยุติอาชีพนักเตะนะฮะกับทางแชมร็อกโรเวอร์และก็เริ่มต้นกับโค้ชสโมสรแห่งนี้รวมทั้งมีส่วนในทีมชาติชุดเยาวชนของไอร์แลนด์อีกด้วย กระทั่งมกราคมปี 2019 ก็ได้รับตำแหน่งกุนซือทีมสำรองของเชลติก ก่อนจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ในช่วงเดือนต่อมา ต่อมาก็จะเป็นไอเดอร์ กุสยอนเซนเป็นอีกรายที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากทางโมรินโญ่และก็ได้รับการถกเถียงกันว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าของทางพรีเมียร์ลีกที่ถูกประเมินค่าต่ำจนเกินไปโดยกันนี้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในปี 2006 ก่อนจะหันไปเล่นให้กับทางอีก 11 สโมสร และจึงแขวนรองเท้าในปี 2016 หลังค้าแข่งกันมานานกว่า 22 ปี สุดท้ายก็จะเป็นโจโค ลุกจากม้านั่งสำรองลงไปประเดิมสนามกับทางสิงห์บลูที่แอนฟิลด์และก็เล่นได้ดีในยุคของเคียมู เช่นเดียวกับทางดัฟบริท้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2018 หลังย้ายไปเล่นให้กับทางทีมแทมป้าเบย์บราวดี้ในลีกอเมริกา และกลับสู่ chelsea มารับบทเป็นโค้ชของอะคาเดมี่แต่อำลาตำแหน่งในปี 2020 และปัจจุบันก็เป็น commentator ของทาง BT Sport ในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในช่วงเช้าก็มีเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกคนติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ